อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับบ่าวน้อยเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยก็ มา พามาเบิ่งการหาปลาของพ่อแม่ประชาชน อยู่ใน เวียงจันทน์นี่แหละพี่น้อง ซึ่งฝนก็ตกมาสองสามมื้อแล้วเนาะบ่าวน้อยก็บ่ค่อยได้มาแล้วมื้อนี้ บ่าวน้อยก็ ญาดโอกาสมา มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหตึกกระดุง ว่ามื้อนี้เพิ่นสิหมานบ่หาปลาได้บ่สภาพน้ำเป็นแนวใดน้ำหลายปลายังหลายคือเก่าบ่ปลาที่เพิ่นได้ส่วนหลายแม่นเป็นปลา แบบใดมีปลาหยังแหน่เนาะ ไปติดตามเบิ่งกับบ่าวน้อยพร้อมๆกันเนาะก็สิย่างมาเบิ่งอ้ายเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายบ่ เด้พี่น้อง มันก็ได้ส่วนหลายเป็นปลาซิว ปลาขาวมน ปลาเข็ง ปลากระเดิบ อืมเพิ่นคือกำลังสิมานี่แหละ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลาย อันนี้ก็แม่น ขอนไม้เนาะขอนไม้ที่มันไหลมามาค้าง เนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ปลาน้อย ปลาน้อย ตึกกระดุงนี่ส่วนหลายมีแต่ปลาน้อยนะได้แต่ปลาน้อย จั่งซี้เดะพี่น้อง การตึกกระดุงนี่มัน มันก็บ่แม่นของง่ายเบิ่งคือง่ายก็บ่ง่ายนะมัน เราก็ต้องได้ท่ามันไดพี่น้อง ท่าจังหวะมัน อ่ากะว่ามีปลามีหยังเราจั่งค่อยยกขึ้น หาก็มาบ่อ้าย อืมวานนี้อ้ายบ่ได้มาบ่
โอ้เมื่อวานนี้
เอ้าเราเอาลงแนวนี้โดนปานใดเรายกขึ้น
มันถ้าเรามันบ้อนหมดแหละ
ล เออแล้วแต่เนาะ
เออแล้วแต่มันบ้อนมันก็ยก
อื ม ต้องต้องได้ใจเย็นแหน่เนาะตัวนี้อ่า สบายดี อ่ะ มาโดนแล้ววะนี่ อืม วานนี้ได้มาบ่ วานนี้บ่ได้มา เพิ่นหากะมามื้อนี้เนาะ ต่างคนก็ต่างท่า ปลาส่วนหลายก็ที่เพิ่นหาได้ในคลองบึงธาตุหลวงนี่ก็ปลาใหญ่ก็มีเนาะ ปลาใหญ่ก็คือบ่าวน้อยนำเสนอตอนนั้นก็เพิ่นก็ได้ปลาดุกประมาณสี่โลห้าโลพี่น้อง ถือว่าตัวใหญ่สุดแหละ มีปลาข่อปลาเคิงหลายชนิดหั้นแหละพี่น้อง เพราะปลาอยู่ในคลองก็เป็นปลาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยกขึ้นแล้วเนาะ นะ เรามาลุ้นนำกันว่าเพิ่นได้บ่แหก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังมันก็มีบาดได้บาดบ่ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือการตึกกระดุงเนาะของหอยก็มีพี่น้อง หอยก็เป็นแก่งมาพี่ได้พี่น้อง บ่ได้แก่งให้บ่น้อย <laughs> เพิ่นแก่งออกนอกนี่เนาะ อันนี้ก็แม่นยามของเพิ่นเนาะ ยามใส่ปลาของพวกทีมงานตึกแหเนาะ เฮาสิ พวกตึกแหแม่นเพิ่นจะอยู่กองขัวเนาะ จะอยู่กองขัว บ่น้อยสิได้ย่างเข้าไปกองขัวนำหาเพิ่น เฮาก็ได้มาใกล้ๆอ้ายเพิ่นเนาะ โอ้ มื้อนั้นบ่าวน้อยก็มาอยู่
โอ้มื้อนั้นเจ้ามาถ่ายโอ้ถึกป่าเด้อมื้อนั้น
อ่า เอ่อคน
ได้หลายเด้อ
คนก็เข้าชมหลายอยู่อ่า
แม่นบ่ถึกอีหลีมันน้ำอยู่พี่เด้น้ำขึ้นมา
มื้อนี้เป็นจั่งใดมื้อนี้
ถึงมันบ่หลายคือเก่า
บ่หลายคือเก่าหวะ
อ่าน้ำต้องขึ้นหลายกว่าเก่าฮอดพี่เด้จังได๋
มัน อืม
ได้
น้ำ น้ำมันลงบ่มื้อนี้ หรือน้ำมันบ่หลายคือมื้อนั้น
น้ำบ่หลายคือมื้อนั้น
บ่หลายคือมื้อนั้นอ่า
ที่น้ำ เกือบท่วมแทงตัวน้ำเสีย
อ่า พากันมาแต่เช้าพู้นหวะ
แม่
เนาะนี่ก็อ้ายเพิ่นว่าน้ำมันบ่หลายมื้อนี้ ปลาก็บ่ปานใดเพิ่นว่า
ปลาเบิดแล้ว ช่วงเจ้ามามันแบบว่า
ปลายัง
ว่านเช้าเลยเด้มันน้ำหลายเด้
เอ่ อน้ำหลาย
ถือหมดทุกคนนี่น้ำน้อย
พี่น้อง น้ำมันจะไหลไปทางนั้นเนาะพี่น้อง
เทละสองเทละ
จะไหลไปทางนั้นไปทางห้วยบะเขียวพุ่นเนาะพี่น้อง
นี่เขาว่าน้ำไหลขึ้นเหนือที่จริงมันไหลขึ้นเหนือ
เออ เออหลายคนก็เข้าใจว่ามันมันไหลมาทางบึงธาตุหลวงพี่น้อง คือ ปลาเนาะพี่น้องปลาปลา ที่
อ่าที่ห้าถูกว่ามาเด้อ
บ่ได้หลายปานใดมื้อนี้เป็นบ้าน หว่านแหบาททำอิฐเนาะพี่น้อง เป็นเพิ่น ได้มาส่ำนี้เพิ่นนะ
โอ้ยเนาะ
จะนอด ว่านั่นเรียบร้อยเขาเข้าเขาผูกแขน
เออวันนี้เฮ็ดชีวิตอยู่ได้ล่ะ
หว่านขึ้นมา
นี่
ว่านอย่างกุ้ง
โอ้ยโดนแล้วก็บ้านตัว เงียบ ว่าน่ะเงียบขึ้น
มื้อนี้บ่อยากคืนปานใดพี่น้อง
โอ้ ถืออยู่ เดี๋ยวมาห้วยเนี่ย
ได้อยู่พี่น้อง
ตัวนั้นแหละ
ตัวนั้น
ตัวนั้นแหละบอลนะ
ทางขวาเนาะกุ้งเนาะเงียบขึ้นหน่อยนึงเนาะ
ได้อยู่ตัวนึงพี่น้อง
นั่นแหละ โอ้เดี๋ยววานแห่ไม้เนาะลุงหลานเพิ่นลงไปลุมแล้วไง
กดน้อย
เงียบขึ้นมันอยู่ใกล้ห่าง
ปรากฏ โอ้กูสั่งแห่มังหอยไว้บ้านไหลน้ำที่แบบกุ้งก็กูเสียไฟต่อ
ไฟก็สิไหม้
เป็นปลากดเนาะแม่นว่ะ ปลากดน้อย
แห่ได้เลยเปียกติดบ่
ไปไหลน้ำทิ่มพูนา เอาแต่ตีนมันหนนา เอาแต่ตีนมันหนนา
ใจหรือว่ากุ้ง
กูไม่ได้ลงไปเนี่ย
ใจให้ใจเลยดิ
เจ้ากระสิบุยไผ่ดอก
ก็ใส่ในยามเพิ่นเนาะ ได้หน่อยแค่ก็บ่ได้ พี่น้อง
แห่ยุ่มไปแล้วแล้วก็สาดไม้ตัวสู้ไม้ตัดเอาที่ตีนมันตัวบอ
บ่เลยนะมันขาดตัวเดียวก็เดียวเลย
โยนโยนเลย
อ่านเห็นบ่ มานี่แหละพี่น้อง
โอ้ยบ่รู้นี่แหละปลาเข้าทะลุ
โอ้โชคดีล่ะ บ่คึกคืนปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า ปลามันบ่ว่อนหลายเนาะว่าน้ำน้ำมันลงปลาบ่หลายพี่น้อง
เอาแห่งามเนาะแห่ไทย
ปลาบ่หลายเนาะ
แห่ไทยเด้
ว่า ถามอ้ายแต่ละคนเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยหมานมื้อนี้ก็ได้ส่วนหลายได้แต่ปลาตัวน้อย เป็นปลาน้อยปลาหยังโดย
โอ้ บ่แห้งน้ำขึ้นบาดนี้เนาะน้ำเครื่องพูดเนี่ย
เอามาลุ้นกันอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นหว่านแหลงไปแล้วของยาน ลุ้นกันอีก สี่แห สี่ดาง สี่ดางสี่คนสี่ฐาน นั่นเด้เออ ได้อยู่เด้ปลาปาก ตัวใหญ่เติบได้พี่น้อง ปลาปาก
ปรากปากเปรน
ได้
ตาจะมีดีตาจะมีดีดูมันได้ดี
นี่
ได้นะ
ปาดแห่ เราก็ปาด
เออยืดเกินแข็งกว่านี้
ปลาปากพี่น้อง
โอ้ยปากปาก
ปลาปาก และ ได้สองโตพี่น้อง ปลาปากกับปลาตุก
ปลาตุกนี่เด้อ
ตัวนี้ปลาตุก
เป็นแบบพีอี
นี่เด้พี่น้องปลาปากนี่ก็พอดีปิ้งอยู่ได้พี่น้อง ปิ้งสัมภามือ
ว่านี่ก็มาว่านดิน
มานอยู่นะ
อ่า
เป็นได้ไปใส่ยาม
ปลาปรากนี่
ปลาปากเป็นนี่เดี๋ยวนี้
ปลาขี้หิน
ไข่ปลา
พูดอีกแล้ว ไปเลย
นี่
พูดอย่าง
ได้เตือขี้หินหลายมื้อนี้
ตรงนี้จะก่อนแม่นดินบ่
ได้มามามานี่
บ่คือแห่
เออปลากดนี่
ปลาโคดปลาโคด
อ่าปลาดุกปลาดุก สองบ่
นี่ตัวนี้โอ้
ตัวนั้นก็มีปลาปาก
นับของเพิ่นได้
ปลากดสองตัว
นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่
อ่าตัวนั้นก็สิได้ใหญ่กว่าอยู่โลปลายพุ่นแหละเนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
เป็นทีเดียว
เด้พี่น้อง แหม ดุกหนึ่งตัว เกือบโลพี่น้อง เกือบโล ตัวเดียวพุ่นว่า
เออย่านขนาดเนาะลูกเกียบ เฮ้ย ตรวจลงมาพี่ลูกนี้ใช่
พี่น้องเนาะ อันเฮามาลุ้นนำกันอีกครั้งเนาะ
ไข่มันวะไข่มันกินก้อน
สองสามด่างเรียงติด
อีอีได้สาย อีอีดู คนนั้นได้เดินรอบว่านั้นดูวิธีนะเฮนะ
ว่าด่างของผู้ใดสิ บ่ได้พี่น้อง โอ้ผู้นั้นได้อยู่ ได้ปลาน้อยเด้อ
พี่กินสวยพี่กินสวย ได้เดี๋ยวมูได้นะเจ้าหน่อย
เด้ได้อยู่ได้ ปรากฏ ปรากฏ ปรากฏพี่น้อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
เออมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย
บ่กำลังใจหลายก็กำลังใจหน่อยหนึ่งเพิ่นนะ
อีหนุ่มนวลนี่ อีอีหนุ่มนวลน่ะมันได้ปรากฏเด้อปรากฏเสือเด้อ
อ่า เดี๋ยวตัวหน่อยกำลังใจใหญ่ก็สิตามมาพี่น้อง
นุ่มนวล อีหนุ่มนวลนะนี่นะ
นี่ก็
อีหนุ่มนักบ่ไหวฟาดบ่แล้วถือขี้ไก่
น้อยเนาะ
มือแรกมามือแรกเอามามือแรก
ได้ตัวน้อย ใครก็บ่ได้เนาะ
แรกนี่เอามาว่า กดซื้อเด้อกดซื้อนี่เด้อ
กำลังใจตามมาติดๆเพิ่นว่า
ดู กดยากนะคันว่าหักหง
เราต้องได้ระวังเงี่ยงมันได้เนาะ
โอ้ระวังแหน่มีดเพิ่น
อ่า ปักแล้วก็ปวด
คันไหน
ทางนั้นเอาถุงมาใส่ <laughs> เออ
ผู้เดียวผู้บ่ให้เด้อปิ้ง
เออ
กินบ่สวยพุ่นปลาเน่าจานพุ่น ตัวได้ข้อจานอันนี้
เนาะนี่คือปลาที่เพิ่นกำลังจะปิ้งเนาะพี่น้อง ปิ้งอาหารเพลวะ เออเพิ่นว่าอาหารเพล
มันแดงเกินคน
อ่า โอ้นี่ เป็น ตัวใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้มานั่งนำพ่อตู้เพิ่นเนาะ เราสิลองสั
มือปลาถือไทยมันก็สิม่วนอยู่
เราสิลองสัมภาษณ์พ่อตู้เพิ่นว่า
ปลาบ่ถือก็ซิมก็ บ่มีแล้ว
อืมเพิ่นว่า มือป้าบ่ขึ้นเนาะ
อ่า
มือป้าบ่ขึ้นกะบ่ บ่ได้บ่ได้
ครับ
หาบ่ได้ปานใด
มือมันถือโอ้
มือป้าขึ้นหลายก็แม่นได้หลาย
ต่าง
อ่า
สี่โล
แม่น
ช่วยพวกเขา
อ้าวอ้าวพี่น้อง อ้าว ปิ้งปลาแบบบ้านๆพี่น้อง โอ้ยเกลือลงเลยได้พี่น้อง โอ้ยเกลือลง <laughs> เอาแบบ เออ สบายสบาย
ยืนเบิ่งจะว่าซื่อ
มีปลาปากปลา
ขาว
ปลาขาว หอมพี่น้องเลย หอมปิ้งปลา นี่ก็เป็นปิ้งปลาเนาะพี่น้อง ปลาที่หาได้นี่ในมื้อนี้แหละเพิ่นก็พากันมาปิ้งเนาะ แต่แซ่บบ่น้อยก็หอมอยู่ อะ ฮอดนี้เวลาของบ่าวน้อยก็หมดลงแล้วเนาะ ขอบใจ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามบ่าวน้อย อี พี นี้คลิปนี้บ่าวน้อยก็พามาเบิ่งการหาปลาของพ่อแม่ประชาชน อยู่ ขัว หัวขัว คลองน้ำบึงธาตุหลวง อ่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า มาฮอดตอนนี้เวลาของบ่าวน้อยก็หมดลงแล้วเนาะ ขอบใจ เอฟ ซี และก็บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนทั้งไกลและใกล้ที่ติดตามบ่าวน้อย อย่าลืมติดตามบ่าวน้อยอย่างสม่ำเสมอแน่เด้อทั้งสอง YouTube น้อยบ่าวลาว ว่าบ่าวน้อยจะไปจุดใดสถานที่ใดไปนำเอาเหตุการณ์หยังกิจกรรมหยังวิถีชีวิต ของพ่อแม่ประชาชน ในทุกรูปแบบในทุกวิชาชีพ ก็อย่าลืมติดตามบ่าวน้อย พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี